สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวของผมว่าผมมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงในช่วง Covid-19 นะครับ อย่างที่ทุกคนเคยเข้าใจนะครับว่าผมเนี่ยก็คือ เป็นแบบนักการตลาดทำงาน หลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเนี่ยทำการตลาดทำงานที่มีลูกค้าเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจส่งออกเนี่ยอยู่มากแล้วอยู่ดีๆเนี่ยธุรกิจส่งออกนำเข้าก็หยุดไปแล้วร้านค้าก็ปิดไปลูกค้าของผมส่วนใหญ่เนี่ยก็คือทำร้านอาหารร้านนวดเป็นพี่ๆคนไทยที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วทุกอย่างก็ถูกปิดหมดแล้วผมมาใช้ชีวิตอยู่นะได้ยังไง สิ่งแรกเลยนะครับที่คุณต้องทำเลยเนี่ยก็คือคุณต้องตั้งสติก่อน ว่าสิ่งนี้ มันคือภัยพิบัติที่เกิดขึ้น และเราเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้คือเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องตั้งสติก่อน ว่าโอเคฉันอยู่ในสภาพที่ เรียกว่าย่ำแย่กันละกันแต่ความย่ำแย่นี้จะไม่วนอยู่ในชีวิตฉัน ฉันจะต้องเอาความคิดที่แย่ๆเนี่ยออกไปก่อน แล้วฉันจะต้องหาทางว่าฉันจะไปต่อได้ยังไงนะครับเช่นแทนที่จะคิดว่า ฉันจะรอดไปได้ยังไงแทนที่จะคิดว่า ฉันจะเอาไปให้รอดได้ยังไง ก็คิดเป็นว่าฉันจะเพิ่มยอดขายของฉันได้แบบไหนฉันมีวิธีอะไรบ้างที่ฉันพอจะทำได้และเพิ่มยอดขายต่อไป ข้อ2นะครับมองโลกในแง่ดี ลองคิดสิครับว่าโอเคช่วงนี้มันอาจจะแย่รัฐบาลอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจธรรมชาติอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจทุกอย่างถูกปิดหมดแล้วก็ไม่มีรายได้ แต่ช่วงเวลานี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไร เราจะต้องเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า หรือเตรียมพร้อมหาสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เราเนี่ยหลังจากช่วงวิกฤตไปแล้วเนี่ยพุ่งออกไปเป็นคนใหม่ อย่างตัวผมเองนะครับสิ่งที่พอจะทำได้ณเวลานี้เนี่ยก็คือศึกษาหาความรู้ให้มากขึ้น จุ้ยก็จะเป็นนิวจุ้ยตอนที่วิกฤตมันหายไปและเราก็จะไม่ยอมตาย <laughs> คือบางทีเนี่ยนะครับเราอาจจะแบบพี่อาจจะบอกว่าผมมาพูดง่ายนี่เอ้ยแต่มันทำมายากลองมองดูรอบๆสิครับว่า มันมีอะไรไหมที่เราอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแล้วเราไม่มีเวลาทำอ่ะ เช่นทำความสะอาดร้านของเรา ทำอาหารแล้วถ่ายรูปสวยๆ ทำ ระบบร้านให้มันสะอาดดูดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่ง อื่นๆที่มันดูดีมากขึ้น มีระบบขนส่งอาหารที่สะดวกสบาย มีการจัดการเรื่องราคา หรือว่าเรื่องบัญชีที่สะดวกสบายมากขึ้น ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่พี่สามารถที่จะ renovate สิ่งต่างๆในร้านของพี่ได้มากขึ้น renovate เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเสียเงินนะครับ renovate หมายความว่าเรามีเวลาเรามีกำลัง เราพอจะทำอะไรได้ เราก็ทำ ทำไมถึงผมถึงบอกแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับไอ้นี่ก็แย่ไอ้นั่นก็แย่ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะวนอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเราเนี่ย อยากจะแบบทำให้มันเกิดการพัฒนาขึ้น เพิ่มยอดขาย เพิ่มการสั่งซื้อในอนาคต หรือผ่านพ้นวิกฤตไปเนี่ยเราก็ต้องทำอะไรสักอย่าง แต่การที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยข้อ4นะครับก็คือ มันไม่ใช่ว่า ได้เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย การที่คุณเนี่ยจะมีธุรกิจที่มันเติบโตขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น ธุรกิจที่ดีขึ้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความรู้ของคุณครับ คือถ้าคุณไม่หาความรู้เพิ่ม ธุรกิจของคุณมันจะขยายเพิ่มมันก็เป็นไปไม่ได้ การหาความรู้เพิ่มนะครับ ง่ายมากเลยสิ่งที่ผมทำใน YouTube อ่ะมันมีอะไรเยอะเต็มไปหมดเลย ให้เราได้ศึกษา มีคนออกมาสอนเทคนิคทุกอย่างที่มันแบบมันง่ายมากๆ มันแบบชี้ให้เห็นทุกตัวแปรทุกประเด็นเนี่ย ซึ่งเราสามารถที่จะฟังมันหรือว่าทำมัน อีกอันหนึ่งนะครับ การหาความรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบเฮ้ยทำไม่ไหวทำไม่เป็นคือไม่ได้จริงๆนะเรื่องเนี้ย หาตัวช่วยครับ คือตอนนี้คือเวลาที่คุณจะหา partner หาคนที่เขาเก่งๆมาช่วยคุณ ถ้าเราอยากจะทำอะไรเราคิด เราไปปรึกษาเขา เราคิดเราไปดูกับเขา แล้วความรู้ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ มันจะเพิ่มขึ้นครับ ก็ฝากไว้นะครับ 4 ข้อ ตั้งสติ นะครับทำอะไรพอที่จะทำได้ พัฒนาแล้วก็หาความรู้เพิ่ม ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ในการผ่านวิกฤตช่วงนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะ ฮึดสู้ฮึดสู้นะ อย่าลืมแล้วเราก็จะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอแนะนำ Facebook Group ธุรกิจไทยในฝรั่งเศสครับ กลุ่มนี้ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแหล่งข้อมูลรวบรวมความรู้สำหรับการทำธุรกิจของคนไทยในฝรั่งเศสครับ เมื่อพี่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาทำธุรกิจกันมาก่อนเนี่ยก็สามารถที่จะตอบคำถามแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นสำคัญแล้วก็อัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับคนที่ยังมีปัญหาข้อสงสัยว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะเริ่มต้นอย่างไร หรือว่าทำธุรกิจไปทางไหนดีนะครับ ก็สามารถที่จะโพสต์ถามลงไปในกลุ่มนี้ครับ เราไปเจอกันข้างในแน่นอนครับ ถ้าผมมีเวลาว่างๆเนี่ยผมก็จะไปโพสต์ตอบคำถามให้อย่างแน่นอน แล้วพบกันครับ Merci ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และการกดติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า À bientôt.